สบายดีพี่น้อง มามาพามากินลูกชิ้นบ่มีหยังอาหารแลง เอ่อ มาหาผัวเพิ่นว่าให้ลดความอ้วน อั่น ให้กินอาหารแลง กินอาหารแลงส่ำนี้พอเพิ่นว่าบ่ให้กินหลายเพิ่นว่า
ว่าเป็นตาอีโตน ของมักเพิ่นนะครับ
บ่มักก็กินหมู่ให้ลดความอ้วน กินข้าวแลงกับหยังน้อ กินแนวแซ่บๆถ่ายคลิปมาเอิ้นแหน่เด้อ เอ้ามันคือจิ้มบ่ได้ อั่น ข้อยเดียวว่าลืมถามว่าน้ำจิ้มอิหยังถ้าน้ำจิ้ม
เงินบ่มีครับ กินได้ส่ำนี้ล่ะ ให้ช่อง YouTube ผ่านก่อนครับ ผมสิเลี้ยงเพิ่น สิกินหยังสั่งได้ อันนี้อดกินไปก่อน จะว่าที่มีส่ำนี้บ่ <laughs>
กินกินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกินเนาะคนเรา
บ้านๆครับ
กินส่ำมี กินผักหลายๆเอาพี่น้องจั่งอิ่ม อื้อแซ่บอยู่ได้ลูกชิ้นเนาะ
แซ่บเลยแถวนี้ขายมีแต่แนวแซ่บๆเลยในเมืองไทย
ลูกชิ้นก็ซื้อในตลาดค่ะ บางเจ้าบางอย่างก็ซื้อไปให้น้อยก็บ่กินจ้ะมันบ่แซ่บ สถานการณ์แบบนี้กินเพื่ออยู่อย่าอยู่เพื่อกิน <laughs> มองจิ้มก็ยาก แบบใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยากเอาเมีย
ยังเถิบสิอยากเจ้า จิ้มตาได้เว้ย กินกระจับเอาพี่น้อง
กินรุ่นนี้บ่ต้องใส่จานเนาะ ยกทงหรอก
กินแบบย่างกินตามตลาดนี่ อ๋อสิแนมอิหยังทางเถิงพุดแนมกล่องมันสิแนมเถิง
บรรยากาศ หืม เบิ่งเห็นนะ
เอาปิดคลิป พอแล้ว
กินเบิร์ดแล้วเนาะพี่น้อง สามไม้แป๊บเดียว กำหนิกันเด้อ บ๊ายบายนอนหลับฝันดียามแลงเด้อ
ฝากช่องให้นะ
ฝาก ฝากติดตามช่องอันหาญชัย ชาแนล หน่อยเด้อ มองได้บ่ตึกบ่ต้องก็ ขออภัยนำหลายๆเด้อจ้า มือใหม่เนาะมือใหม่หัดทำสบายดี